สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้นะคะพี่แป๋วนะคะ จะมาทานโบต้าพีนะคะ ตัวนี้เลยนะคะโบต้าพีคือตัวนี้เลยนะคะ โบต้าพีนะคะ แล้วก็ กาแฟนะคะสองตัวนี้นะคะ เป็นตัวที่จะช่วยในเรื่องของการเผาผลาญนะคะ แล้วก็ทำให้คุณเนี่ยร่างกายกระชับนะคะ แล้วก็การลดสัดส่วนของคุณทำได้ดีและเร็วนะคะ เราก็มาเลยนะคะ ก่อนออกกำลังกายนะคะสามเม็ดนะคะ ด้วยโบต้าพี เอส นะคะ Coffee นะคะ เราก็ดื่มเลยนะคะ นี่ค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะ มันจะได้ รู้ถึงการเผาผลาญของสองตัวนี้นะคะโบต้าพีนะคะ ถ้าใครสนใจติดต่อพี่บ่าวได้เลยนะคะ ขายทั้งในประเทศไทยและในอเมริกานะคะ ถ้าในอเมริกาก็ติดต่อเข้ามาหลังไมค์ได้เลยนะคะ ในประเทศไทยก็ติดต่อเข้ามาหลังไมค์ได้เลยนะคะ ยังไงก็มาเป็นสมาชิกของโบต้าพีด้วยกันนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขและก็ออกกำลังกาย แล้วก็มีพลานามัยที่แข็งแรงนะคะ วันนี้ขอไปก่อนนะคะ เดี๋ยวจะไปออกกำลังกายค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ บาย